เฮ้ย นายอีโมใครอ่ะ
มึงทำอะไร
ไม่ทำอะไรหรอกกูแค่เอามีดจิ้มหัวมึงอะ
เรากับนายยัง
พี่คิดว่าพี่จะรอดป่ะพี่สมเนียง
เขาไม่รอดหรอกเพราะเราตึงพี่ แล้วก็พี่บุลเลตรอดด้วย ก็เลยรอด
พูดเยอะ กูเป็นอะไรแจ็ค
ตินนี่มันดับฝันกูหลายรอบแล้วนะตินอ่ะแฟนเพชรตัวเองอ่ะ
ไอ้เป่าไอ้เป่า
เคยมีแชร์ประกันภัยมาก่อนนะทุกพี่
ไม้เดียวไอ้สัตว์
ไอ้เป่าไม้ตัดเหรอ ไอ้ขี้
ตายพี่ตายตาย
โดดไม้เดียวเลยเฮีย
ฮึบ ฮึบโอ้โห
คืออะไรนี่
ขายของแป๊บไปขายของแล้วไปขายของแล้ว
แต่ airdrop แล้วนี่ว่าเตรียมตัวจะกลับกันเด้อ
จุ๊บแม่
พี่สี่ทุกคนพี่ครับทุกคนครับพี่ เจอกันหน่อยไหมพี่
ไม่ได้ครับ
ไปนีออนไหมนะพี่ผมแค้นอ่ะ
ง่วงนอนเลย แป๊กต้องพูดอย่างนี้ด้วยแป๊กด่าก่อน นี่ต้องเสียงอย่างนี้ เออมันต้องเสียงแบบกระเสากระเสากูก็ไม่รู้จะทำเสียงกระเสาทำต้นตีนอะไร เออ
ฮัลโหลแวงท้องลง ตายตายเยอะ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  ฮัลโหลมาเลยตีตายเยอะ
ยัดพี่ยัดไป ยัดมาเลยยัดไปยัดไปกดไปสวยตาย
ดีนะ
ตาย
โอเวอร์เลยไว้เฮีย เอาเลยตัวนี้เอาเลยตัวนี้เอาเลย
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ย
ตัวนี้เอาเลยเนี่ย ต้องเป็นพิเศษเลย เรียบร้อย
คือความเร็ว
ไม่เคยตีน้อง กูนี่
พี่นี้สวย
ไม่รู้ใครจีบหมา โอ้โหหมา
เฮ้ยหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย ลุงหนูนี่นา
เฮียเจ้าหมายูนิคอร์นสัตว์ เอ๊ะก้มหัวกดวอ เฮียมีอย่างแรง ขอตีหัวหลานสักทีวะ
จุ๊บเมง
โอ้โหไอ้เหี้ย จุ๊บพ่อจุ๊บแม่งไอ้เหี้ย เล่นมีดอยู่ตีไอ้สัตว์ เออ ใช่ เฮียกูเล่นอยู่
จุ๊บ ลงไปนอนดีๆจุ๊บ อย่าดื้ออย่าดื้อกับลุง
ไม่ดื้อไม่ซนนะไม่ดื้อไม่ซนเลยนะ
ตายพี่
หลังกูหลังหักเลยเมื่อกี้นี้ อีก4 นาที airdrop นะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ airdrop ระวังด้วยนะ4 นาทีนะ
ขอสู้เพื่อนแป๊บนึงนะจ๊ะ ลากหน่อยลากหน่อยลากหน่อยจ้ะลากหน่อยลากหน่อย
ลากหน่อย
ตายตายพี่ตาย
จุ๊บ
ไอ้หนุ่มมันอยู่ไหนวะไอ้ เจอละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ยหนุ่ม
ฮัลโหลครับขอรู้เรื่อง หลังไม่เห็น ไปเปล่าเฮ้ย กูสวนหมด
ฟูจิฟูจิกันหน่อย
นี่ไง
ใจเย็นฟูจิใจเย็นนะ
เดี๋ยวมันเลื่อนนะ
เออ ตินเปลี่ยนชื่อบ่อยๆ
เฮียเพื่อนตายยังไม่หรอเพื่อนพี่
ใครอ่ะ
ตัวตายเยอะมากครับ
โอ้เหี้ยยังกระบาลกู
ทำไมอุ้ยนั่นไง
แล้วหนูช่วยไปบูแล้วใช่ปะ
โอ้ยด้า
เก็บตัวไป airdrop ไอ้เหี้ย
ขออนุญาตโดด
โอ้เต็มประบาล ไป airdrop กันไปละ
เห็นโมโจป่ะ เห็นโมโจป่ะ
โอ้ยเราถอดก็หมดแล้วนะเราต้องเป็นเลขอะ
พี่มันหนีแล้วพี่มันหนีหมดแล้วพี่กลับได้แล้วกลับบ้านได้แล้ว
ใช่
สีดำไปหมดแล้วพี่หนีเฮ้ยพี่ไปเถอะไปเถอะ สีดำไปหมดแล้วพี่หลงฝูงแล้วพี่ไป
ถอยไปเล่นต่อกันไหมพี่ถอยไปเล่นต่อกันไหมพี่ฮัลโหล
เออถอยไปสีดำไปแล้วหลงฝูงพี่หลง
เล่นต่อพี่
ฝูงเนี่ย
เล่นต่อกันดีกว่าพี่เล่นต่อกันดีกว่าเล่นต่อกันดีกว่า
เออไปถอยไปกลับเลยไปผมช่วยมาผมช่วยส่งของมา
ว่า อะไร มันเลือกไม่ได้อะอันเนี้ย ใช่ต้องกลับไปโป่งเพราะว่ามัน ก็ อืม มันต้องก็ต้องการขออ่ะ มันดูที่เจตนาเธอ มันดูที่เจตนามากกว่า ถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดแหละ
พี่ oni อยู่ปะเนี่ยพี่ oni อยู่ปะเนี่ย
ว่า
ไอ้ดอกไหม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 
ไปดิไปดิ ลูกไหนอ่ะ
โอ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขอไปเล่น airdrop
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกดีไอ้ดอกดีไอ้ดอกดี
ดำไม่ไหวเว้ยดำหนีตลอด
ไอ้ดอกไอ้พี่ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้สัตว์เอ้าแล้วเขาถอดชุดมึงแทงหาพ่อหมอไอ้สัตว์พ่อหาพ่อหมอ อันนี้มาดิมาดิ ไอ้ดอกดีกว่าพี่มึงมาทำเฮียเนี่ยฮัลโหล
ไอ้ดอก ไม่ได้ใส่ชุด มึงดูดิ
รีบถอดเลยนะ
ถอดอะไรกูถอดมาต้องนานแล้ว มึงเห็นกูใส่ไหมตอนถอดอ่ะ ไม่เป็นไรผมด่าอีกคนนึง ตอนถอดมึงเห็นกูถอดไหม ไอ้เฮ้ยกูสาร เฮ้ย ผิด หาว่ากูรีบถอดชุดไอ้สัตว์
ไม่ได้พูด
ก็ได้เตาหมด
เอาไปต่อ